ทางทั้งที่การ trade ในเอเชียเนี่ยจริงๆแล้ว trade กันตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในในทวีปเอเชียด้วยกัน แต่สมัยสุดท้ายแล้วการพึ่งพาของโลกตะวันตกมาถึงยังเยอะนักนะครับ ก็เลยต้องกลับไปดูประวัติศาสตร์นิดนึงใน สิบ ปีที่ผ่านมา โดยดูลงไปลึกนิดหนึ่งว่าไอ้การซื้อขายหรือการ trade กันในเอเชียที่มันเพิ่มขึ้นมากๆเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเพิ่มขึ้นลักษณะไหน ซึ่งมาพอมาดูแล้วมันเราจะตีโจทย์ออกมาแตกว่าจริง ๆ แล้วมันเกี่ยวกับการ export ไปจีนครับ มันเป็นการพังงาดขึ้นของจีนเกือบจะล้วนๆนะครับ ถ้าดู export ที่เอเชีย trade กันเอง โดยไม่รวมจีนเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ค่อยเยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะไม่เพิ่มไม่ลดนะครับ ที่เพิ่มขึ้นจริงๆเนี่ยคือจีนกลายเป็นตัวกลางสำคัญที่กลายเป็นดึงดูด export จากในประเทศเอเชียไปนะครับ ซ้ำไปกว่านั้นคือว่าไอ้การ export ไปที่จีนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจีนเขาเป็นผู้บริโภคคนสุดท้าย แต่ว่าจีนเขาเป็นโรงงานของโลกนะครับ เป็น factory of the world เขาเอาอิเล็กทรอนิกส์เอา product ต่างๆ เข้าไปประกอบกัน แล้วเขาส่งต่อไปให้ยุโรปกับอเมริกา พอเห็นตรงนี้เราก็จะเห็นว่า อ๋อไม่น่าล่ะ สุดท้ายแล้วเราถึงยังพึ่งพาเศรษฐกิจตะวันตกอยู่เยอะ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าทางนั้นเขาไม่ซื้อเขาลด order export มาอย่างกราฟซ้ายเนี่ยนะครับเป็นให้ดู correlation ระหว่าง export กับ import ถ้าเขาอเมริกาลดไม่ยอมไม่ไม่ยอมไม่เอาของจากจีน จีนเขาจะมาลดจากเราต่อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขา import เข้าไปเพื่อ export จะเห็นว่า correlation สูงกันมาก ทีนี้จะมีหลายคนเหมือนกันครับที่พูดแล้วบอกว่าอันนี้มันจริงเมื่อสิบเมื่อห้าถึงสิบปีที่แล้ว แต่หลังๆจากนี้จีนเป็นตลาดผู้บริโภคที่ใหญ่ขึ้นและสำคัญขึ้นเหมือนกันนะฮะซึ่งอันนี้ก็มานั่งดูมาพิจารณาวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยก็มีส่วนถูกนะครับ แต่ไม่ถูกทั้งหมดนะฮะถามว่าถูกแค่ไหนถูกตรงไหน ถูกตรงนี้มันจริงสำหรับบาง Product ครับ บาง Product บาง Sector แต่ไม่ใช่ทุกอันนะครับ อย่างเช่นซ้ายกราฟซ้ายกราฟขวานี้จะเห็นได้ชัด ว่าถ้าเป็นของพวกไฮเทคอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาเป็นโรงงานของโลกนี้เขาประกอบเขาส่งต่อเขาประกอบเขาส่งต่อนะครับ แต่ถ้าเป็นของ basic เช่น ยางเหล็กนะครับ รวมไปถึงถ้าดูเป็นถึงพวกอาหารด้วยก็ได้ หรือว่าพลังงานเนี่ยเขาเป็นผู้บริโภคที่ใหญ่ขึ้น และเป็นผู้บริโภคที่สำคัญมากของโลกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันมีนัยยะว่ายังไง มันมีนัยยะอยู่ที่ว่าถ้าเราอยากจะเข้าใจว่าถ้าเราเชื่อว่าโลกปีหน้าเนี่ยเป็นโลกที่จีนจะยังพอเข้มแข็ง ชะลอตัวลงแต่ยังโต แปดถึงแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ คือยังเข้มแข็งอยู่เนี่ย เราจะถามว่าประเทศไหนจะได้อานิสงส์จากตรงนี้มากกว่ากัน เรามาดูไม่ได้ว่าแค่ว่าใคร export กับจีนเยอะ สิงคโปร์อาจจะ export ให้จีนเยอะมาก แต่ถึงเวลาเป็นไฮเทคหมดเลย แปลว่าสุดท้ายแล้วพึ่งพาโลกตะวันตกใช่ไหมครับ แต่เราต้องดูว่าใครที่ export ของ basic basic พวกนี้ให้จีน ที่จีนเขาเป็นผู้บริโภคคนสุดท้ายจริง ๆ ซึ่งพอเรามาดูกันแล้วเนี่ยผมขอตัดฮ่องกงออกไปนะครับ เพราะฮ่องกงเขาเป็นเหมือนท่า trade ให้กับจีน เพราะฉะนั้นถือว่าถือว่าไม่นับตรงนี้ แต่ว่าอินโดนีเซียกับเกาหลีจะเป็นตัวสำคัญนะครับ ถ้าพูดง่ายๆ ถ้าหลายคนมองว่า วิธีจะมีการพูดกันอยู่ในวงการว่าบางทีว่าเหมือนมองออสเตรเลียก็เหมือนว่าอยากได้ benefit จาก growth ของจีนก็คือต้องไปดูออสเตรเลียใช่ไหมครับเพราะออสเตรเลียขาย commodity ให้กับจีน อินโดนีเซียก็เหมือนออสเตรเลียของเอเชียข้างในนั่นแหละครับคือว่า export commodity ให้กับจีนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่แน่นอนครับ การที่ผมจะพูดตรงนี้ผมก็ขอยกนิดนึงว่าก็คงต้องระวังกันนิดนึงว่าเราคิดว่าจีนเป็น soft landing แต่ว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจีนเนี่ยมีระบบมีระเบิดเวลาอยู่ในระบบ banking ของเขา แล้วก็อสังหาระบบอสังหากับไอ้ informal lending ของเขาหรือการหนี้นอกระบบของเขาเนี่ยสูงแค่ไหน เพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างที่เราอาจจะต้องระวังตรงนี้นะครับ